ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา นี่จะพาแกงเห็ดเผาะครับพี่น้อง เนี่ย เห็ดเผาะครับ ของฝากจากสกลนครครับผม เห็ดเผาะหนังครับ กำลังอ่อนๆ เลยเนี่ย มา อุปกรณ์เฮา กระเทียมครับ พริกครับ เอาแกงสีเผ็ดๆ หน่อย นี่นะครับผม ใส่เลย ตำ ครับ ตำอย่าแหลกหลาย ส่ำนี้แหละครับนี่ นะครับ ใส่หม้อเลย นี่ เห็ดหูหนูมันนะครับ อันนี้หัวสิงไคเด้อนี่ หัวสิงไค หัวสิงไค ใส่เลยครับพี่น้อง เรียวๆ บานๆ ครับ นะ พอก่อน ตอนนี้เห็ดเผาะเฮาก็ล้างแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ย ใส่หม้อเลย ใส่หม้อเลย เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ นี่นะครับ เอาน้ำใส่แล้ว ต่อไปครับ เดี๋ยว ขาดไม่ได้เลยครับ ปลาแดกครับ อันนี้ปลาแดกซื้อเลยครับเด้อ ใส่หลาย ใส่นัวๆ เอาแบบนัวๆ เลยเนาะ นี่นะครับ ใส่เลยครับ ปลาแดกครับ เนี่ย ใส่ปลาแดกลงไป เอาแบบนัวๆ ครับ มาครับ รสดีครับ นี่ ขาดไม่ได้เลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ลงไป โอ้ย เป็นบอกเนาะ นี่ครับ ใส่ตามใจมักครับ ใส่ตามใจชอบ เนี่ยครับ พริกแห้ง ผงนัว ผงชูรส เนี่ยครับ อันนี้คือกันครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย แต่ผมใส่หลายๆ แซ่บหลาย เอาครับ มะขามใส่น้ำด้วยครับนี่ เพิ่มส้มๆ ครับ ใส่น้ำจักหน่อย เนี่ยขาดไม่ได้ครับ ของป่าครับผม คือ ภาษาไทยเขาเรียกหยังบ่นี่ แต่ภาษาผู้ไทยนะครับ ภาษาผู้ไทยนี่ใบส้มก๋วยครับ ใบส้มก๋วย เบอร์ส้มป่อยครับ โอ้ ส้มป่อย ส้มป่อย นี่แหละ ใบนี้แหละครับ โอ้ อย่างแซ่บเลยนี่ นี่ใส่เลย มาครับ โคเล โคเล เอา ขึ้นไฟเลยครับพี่น้อง บาดเนี่ย อาจจะมือแค่สักหน่อย มาครับ โคเล โคเล มาครับพี่น้อง โอ้ ฝดหอมแล้ว หอมแล้ว ของป่าครับ ปีละครั้ง อ้าย บ่มีแกงนะ แกงแต่เห็ดร้อนๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย เห็นไหม เห็นไหม เอ้ย หอมๆ เอ้ย สดกกๆ แล้วครับพี่น้องเอ้ย มาครับ ชิม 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 ชิมสักหน่อยก่อน โอ้ย แซ่บเลยครับ โอ้ย แซ่บเลยครับพี่น้อง มา ตามด้วยเนื้อ ขาดไม่ได้เลยครับ แมงลักผักอีตู่ครับผม เอ้ย นี่ สุดยอดแล้วครับ เนี่ย ผักอีตู่ครับ ใส่เลย นี่นะครับ นี่ โอ้ย หอมขนาด ไปยังใครได้กินอย่าฟ้าวตายเด้อพี่น้องเด้อ มาครับผม โอ้ ท้องฮ้องแล้ว มาครับ ร้อนๆ ครับ โอ้ พี่น้อง เอ้ย ผีเอ้ย ให้เบิ่งคักๆ ครับ จ้าๆ นะครับ เอ้ย นี่นะครับ เอ้ย ตอนเห็ดเผาะครับผม เห็ดเผาะหนังครับ จางก้อนครับ เป่าเด้อครับเด้อ ให้เป่านี่ห้วย งานเข้าได้เหงือกเปื่อยเลยครับ ร้อนๆ ครับ โอ้ย ครับครับพี่น้อง มาได้เห็ดเผาะนะครับ ของฝากจากสกลนครครับผม ปีหนึ่งครั้งหนึ่งครับผม มา ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพนกวินครับ ครับผม สวัสดีครับ